นี้นะคะพบก,กับพวกเราทีมหนึ่งนะคะรู้ค่ะที่ผึกสาการขายรถยนต์ e-suv เทียมหัมวหนองคายค่ะเอกครับที่ผู้สาการขาย V s u v เทียมหัวสาขาหนองคายครับครับผมเีสิ็อตที่ผู้สาการขายีสู v เทียมหัมวพิเลอร์สาขาหนองคายครับผม,ว,มว,วันนี้นะคะพวกเราทีมหนึ่งนะคะก็จะพามาดูา e สู v h i g h l เ n d e r นะคะในรุ่น LDA ค่ะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะรถก็จะมีทั้งหมด5สีค่ะให้เลือกค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้ารถนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นไฟเลี้ยวส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะตัวนี้ก็จะมี5สีค่ะมีสีขาวค่ะสีขาวสีดำสีเทาสีบอลเงินค่ะแล้วก็สีส้มนะคะเดี๋ยวเราจะาบบพามันรอบๆคัดกันดีกว่า ครับผมสำหรับมาดูด้านข้างนะครับผมตัวนี้เป็นกุญแจ้ที่หมดนะครับผมเปิดปิดครับผมภายในนะครับผมตัวนี้จะเปิดได้90องศาครับเนี่ยขึ้นบบขึ้นลงได้สะดวกสบายครับผมตัวนี้มาพร้อมกระจกไฟฟ้าครับผมมองข้างขับไฟฟ้าพร้อมถุงลมนี้แล้วไยผู้น้าครับผมไฟสามารถปรับสูงต่ำได้ภายในตัวรถนะครับผมตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ7นิ้วครับผมพร้อมกล้องไ่ยหลังนะครับผมตัวนี้ ะดวกสบายในเวลาถอยครับผมครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายรถนะครับเริ่มเราเริ่มต้นจากไฟท้ายเลยนะครับไฟท้ายเราจะเป็นมีเหมือนจะมีไฟเป็นแบบสองชั้นนะครับด้านบนจะเป็นไฟเลี้ยวด้านด้านล่างจะเป็นไฟถอยนะครับส่วนเราจะมีไฟเบรกดวที่3ามอยู่ตรงหลังคาด้วยนะครับส่วนกันชนท้ายนะครับ ของเราจะแนบเป็นเนื้อชิ้นเดียวกับตัวรถเลยนะครับเพื่อจะดูความสวยงามนะครับส่วนตัวบันไดท้ายอีกเช่นกันนะครับทางขึ้นนะครับจะทําเป็นพักเป็นสเตปเป็นสองชั้นนะครับเพื่อสะดวกต่อการเดินขึ้นนะครับวันนี้ก็มือจับฝาเปิดด้านท้ายฝากระบะท้ายเป็นโครเมียมนะครับพร้อมกล้องมองหลังตัวนี้นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับเปิดง่ายครับเปิดง่ายง่ายมากครับเรืนี้ครับ นิดเดียวก็แน่นสลิงนะครับครับส่วนล้อนะครับวันนี้จะลัดมาด้วยยาง25565กับล้อขอบ17นะครับเป็นยาง Bristone นะครับยางของเราก็คือจะเป็นปีปัจจุบันเลยอย่างคันนี้จะเป็นปี2021เลยนะครับสตาห์ที่17ครับผมด้านด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็นเบรคนํำนะครับเหมาะสำหรับการบรรทุกนะครับรถที่เหมาะเป็นตึงบรรทุกด้วยครับในส่วนของบันไดข้างนะครับ ของเราแข็งแรงมากครับขนาดผมน้ำหนักประมาณ100กิโลนะครับขึ้นไปเหยียบขึ้นไปกระยมยังไม่มีปัญหานะครับแข็งแรงมากครับเหมาะขึ้นสะดวกขึ้นรถได้สะดวกสบายครับสําหรับวันนี้นะครับมีสุดยียมหนีเลอร์สาขาหนองคายโดยพวกเราทีมหนึ่งนะครับโดยมีที่ออฟฟิศหัวหน้าทีมแล้วก็มีผมแล้วก็น้องตุ๊กนะครับ อยู่เป็นสมาชิกในทีมนะครับตอจบการนำเสนอรถยนต์ีสุไฮนเดนเดอร์รุ่นสองประตูน,นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้านะครับเราจะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์รุ่นอี่ีต่อไปนะครับอย่างไรเราก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube หรือทางเพจของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ